สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี 2563/64 งวดที่ 1 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 งวดที่ 1 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยระบุวันที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 1 ธันวาคม 2563 หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง 25% การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ 2.50 บาท ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงกิโลกรัมละ 2.24 บาท สำหรับการชดเชยส่วนต่างมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 1 คือ กิโลกรัมละ 0.26 บาทหรือ 26 สตางค์ ประกาศณวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ประกาศ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 งวดที่ 2 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 1 มกราคม 2564 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 งวดที่ 2 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตร ที่มีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2563 และมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า 8 เดือน หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง 25% การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ 2.50 บาท ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงกิโลกรัมละ 2.30 บาท สำหรับการชดเชยส่วนต่างมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 2 คือ กิโลกรัมละ 0.20 บาทหรือ 20 สตางค์ประกาศณวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2563 ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 งวดที่ 3 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 งวดที่ 3 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตร ที่มีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 โดยระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 2564 และมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวนับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า 8 เดือน หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง 25% การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ 2.50 บาท ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงกิโลกรัมละ 2.22 บาท สำหรับการชดเชยส่วนต่างมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 3 คือกิโลกรัมละ 0.28 บาท หรือ 28 สตางค์ ประกาศณวันที่ 27 มกราคม พ.ศ. 2564 บอกเล่าความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยขอบคุณครับ